ไม่ต้องใช้มือถือราคาแพงนะครับ ก็สามารถใช้มือถือทำงานทำคลิปไลฟ์สดได้ภาพชัดๆ แบบนี้เลยครับสำหรับใครที่กำลังหามือถือในงบไม่เกินหมื่น เอามาทำงานทำนายหน้าเป็นครีเอเตอร์และภาพทั้งหมดที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับผมถ่ายจากมือถือ Samsung Galaxy A หนึ่ง เจ็ด ห้า จี รุ่นนี้เลยครับ กล้องหลักเขาให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเลนส์กันสั่น โอ ไอ เอส ช่วยให้ภาพและวิดีโอนิ่งและชัดขึ้นครับ และยังมีเลนส์ ultra wide กับเลนส์ macro ทำให้ถ่ายภาพสินค้ามุมกว้าง หรือซูมสินค้าได้ใกล้ ๆ เลยครับ ตอนถ่ายภาพก็ชัดเต็มตามาก ๆ เลยครับ เพราะหน้าจอใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้ว การแสดงผลเป็น Full เอช ดี Plus Super AMOLED เก้าสิบ เฮิรตซ์ ทำให้สีสดและคมชัดมาก ๆ เลย ซึ่งมือถือรุ่นนี้เขาใช้ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ พร้อมแรม แปด กิกนะครับ เวลาเปิดแอปสลับไปมาก็ลื่น ๆ ใช้ตัดวิดีโอบน CapCut ก็ไหวเหมือนกันนะครับ แถมยังมีความจุให้เลือกถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก และเพิ่ม เอส ดี card ได้ถึง สอง เทราไบต์อีกด้วย นอกจากนี้นะครับมือถือรุ่นนี้ยังมี เอ ไอ เป็นผู้ช่วยครับ เราสามารถสั่งให้มันค้นหาทำงานหรือว่าแจ้งเตือนก็ได้ หรือจะใช้ Circle to Search แค่วงบนรูปข้อความ ก็หาแหล่งสินค้าข้อมูลได้เร็วมากขึ้นเลยครับ เหมาะมากสำหรับคนขายออนไลน์ หรือคนที่ชอบช้อปปิ้งมาก ๆ เลย นอกจากนี้ยังสามารถคุยกับ Gemini Live ถามตอบด้วยเสียงเปิดกล้องคุยกันได้เลยครับ และที่ขาดไม่ได้สำหรับมือถือในยุคนี้เลยนะครับเขามี Auto Blocker หรือว่าโหมดป้องกันมิจฉาชีพ ให้เราเข้าไปที่เมนูตั้งค่า เลื่อนมาด้านล่างหาเมนูความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว หลังจากนั้นมองหาคำว่าตัวบล็อกอัตโนมัติ ในส่วนนี้นะครับจะช่วยบล็อกไฟล์แปลกๆ และรูปภาพมัลแวร์ต่างๆ รวมทั้งการป้องกันติดตั้งซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้รับรองจาก Samsung ด้วยครับ ส่วนอีกโหมดนะครับมันจะเป็นการป้องกันเบอร์โทรจากมิจฉาชีพครับ แค่เข้าไปที่เมนูการโทรนะครับ ไปที่มุมขวาบนเลือกการตั้งค่าครับ ในเมนูตั้งค่าการโทรเราจะเห็นคำว่า ไอ ดี ผู้โทรและการป้องกันสแปม หลังจากนั้นให้เรากดเปิดที่เมนูนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับเขาอัปเดตระบบปฏิบัติการให้เราแบบยาวๆ หก เวอร์ชันพร้อมอัปเดตระบบความปลอดภัยยาวๆ นานถึง หก ปีเลยครับสำหรับใครนะครับที่กำลังหามือถือในงบไม่เกินหมื่น และอยากได้สเปคดีๆ หน้าจอชัดมีระบบ เอ ไอ มาให้เราใช้ และมีโหมดป้องกันเบอร์โทรจากมิจฉาชีพ Samsung Galaxy A หนึ่ง เจ็ด ห้า จี รุ่นนี้ ถือว่าตอบโจทย์การเป็นครีเอเตอร์หรือว่าคนทำงานออนไลน์มากเลยครับ แล้วตอนนี้เขามีโปรพิเศษช่วงเปิดตัวใหม่ด้วยนะครับ ซื้อตอนนี้แถมฟรีหัวชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์ และหูฟังมูลค่ารวม เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ของมีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่าง หรือว่าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ